สวัสดี เอฟ ซี บูรพาที่หน้าตาดีทุกทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปหาพร้าวหลน <laughs> เป็นอาชีพที่ เอ่อ ไม่สุจริตนะครับ หาพร้าวหลนนี้จะเป็นพร้าวสวนเพื่อนนะครับ แต่ที่นี่ ในหมู่บ้านนะครับ มันเขาไม่ค่อยว่าอะไรกันนะครับ แต่อย่าไปเอาบนต้นนะครับ กับพร้าวที่กองไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วันนี้ผมจะหาได้กี่ลูก เมื่อก่อนเมื่อก่อนหาแต่พร้าวหลนนะครับ ไปไป ไปดูกัน โอ้เมื่อก่อนนะครับ ไม่มีพร้าวลูกไหนลอดสายตาไปได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ มะพร้าวแพงนะครับ ลูกละสิบเจ็ดบาท หายาก ใต้ต้นหายากครับช่วงนี้
เหมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตาตรึงใจ เรียบพร้อมสมสมัยกุลสตรีที่สูงส่ง เสมือนขุนเขาสลับเหลี่ยมกลมกลืนกลางดง ระงานทะมึนยืนยงมั่นคงในปัตตภี อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
เปลี่ยนแปลงสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
อังกอร์
ทุกคนผมเห็นรางราง สาว่าน่าจะเป็นพร้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เลยก่อน นี่นี่ ไอ้ยะ พร้าวเน่าครับพร้าวเน่า ไปหาต้นอื่นต่อ ต้นต้นต้นนี้มีพร้าวเน่าหลายลูกครับ แล้วก็มีรอย มีรอยพร้าวพร้าวหล่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูใต้ต้นกันนะครับ ว่าจะมีไหม จากประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใต้ต้นกัน ไป มีลูกหนึ่งครับ นี่นะครับ ได้ยินน้ำนะครับโอเคผ่าน ตรงนู้นด้วยนะครับลูกนึง ตรงนี้ไม่ได้ยินน้ำนะครับหนัก น่าจะเป็น พร้าวแก่ที่คอย นานแล้วนะครับ ได้ลูกเดียวนะครับ มีมีหนอด้วย แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรเขาไม่รู้เรียกอะไรแล้วนะครับ มี อะไรแล้ว อืม ต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนมาหาแล้วนะครับเพราะว่า ดูนะครับ หลายลายนะครับ ที่ ที่รอยตกลงมานะครับ แต่ว่ามีแค่ลูกเดียว โดนตัดหน้าแล้วครับ ไปเราต้องทำเวลา ไปหาต้นอื่นก่อนครับ
Run.
นี่คือ สถานที่ที่ทุกคนต้องมานะครับ สุสานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูมะพร้าวต้นนั้นนะครับ ว่าจะมีไหม แล้วก็ ต้นนั้นเหมือนกันนะครับ ห้าวแล้ว เห็นมีนกพร้าวด้วย น่าจะมีหล่นบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูใต้ต้นกันดีกว่านะครับ อืม ไม่มีเลยนะครับ สรุปว่า ไม่มีทั้งสองต้นนะครับ วันนี้นะครับแค่ เอ่อสิบ สิบกว่านาทีนะ ก็ได้ลูกหนึ่งนะครับตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว หายากครับมะพร้าวช่วงนี้เพราะว่า พร้าวมันขึ้นราคา ลูกละสิบเจ็ดบาทนะครับ ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นอาชีพที่ ตกทอดมาตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับ การที่คุณจะผ่านไปเป็นวัยรุ่นหรือแก่ได้นั้น คือที่นี่นะครับ น่าจะผ่านการหาปลามาแล้วเกือบทุกคน เจอเจ้าของไหม ที่หานะครับแล้วก็เราก็ จะพาไปขายนะครับ ผมมีแม่ค้าประจำอยู่นะครับวอลลี่วอลลี่ <laughs> อันนี้คงไม่ขายแล้วครับเพราะว่ามัน หอกหน่อแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปดูที่บ้านแก วอลลี่พาวลูกกี่บาทแล้วล่ะ พาวลูกกี่บาท นะ
มาไม่มีเจอกัน
เปล่ารถลูกสิมา เอา งงเนาะ ไปเลย อ่ะเปล่าทำคลิป <laughs> เอาตา เอาตา ลบวัน วันเสาร์วันอาทิตย์ อย่า